สวัสดีครับตาพุธสวัสดี
ครับ
สวัสดีโอ้ยมือนี่มาด่วนๆมาได้ยินข่าวว่า
ครับสวัสดีครับ
ตาบอกเลขถึกหลายงวดแล้วว่าสั้นแต่ว่าผมก็เลยมาเห็นเราเขียนอยู่ สองงวดสามงวดขึ้นหลังนะครับแต่ว่า วันนี้ผมก็คือว่าอยาก แนะนำเล่าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยเซียนเลขวิ่งเก่าครับชื่อว่าตาพุธ มันใจ ผมก็ ทำช่องใหม่เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ เอาผมจะเบิ่งหลักฐานเก่าของเราเอาตาตัวใดกันหลักฐานงวดวันนึงนี่จับขึ้น เออตัวนี้ ใส่ตาตัวใดเอามาเบิ่งดูเอาโซ่โซ่
เออเออก็นี่แล้วล่ะพอเฮ็ดไว้
โอ้ เออเอา
เออก็
โอ้ถือกี่ลีครับพี่น้อง
นี่ตาเฮ็ดไว้
เอฟซี ครับ เลขวิ่งของเล่าวันที่ หนึ่งพฤษภาคมวิ่งหนึ่งครับสองหาแต่ว่าตัวน้อยๆเด้อครับเพราะว่าเราสายตาไว้อย่างดี เราจับคู่ให้กับถือความครับ ถือ เลขล่างครับสิบเก้า สิบสามสิบห้าครับ ถือ
ถึงเลขบนครับ
ครับครับครับเอ่อถือเอ่อถือเลขบน
สิบเก้า
ครับสิบเก้า
เลขล่างกับเขาอยู่เขาหา
ครับเลขล่างเขาห้า มาดูสมคำลำลือครับมาเห็นแล้วครับนี่มากลางค่ำกลางคืนนะครับมาพอเรา ก็เลยถามเราส่วนตัวก็เลยเออขันเดียวสิลองเอาเขาช่องเบิ้งนะครับเนาะ มานี่อันตางวดงวดนี้เอา เฮ็ดไว้แล้วบ่ตา
โยมันก็สิออกมืออื่นนี่แหล้วเออ
บ่บ่ใส่ใส่เอามาเบิ้งดูอยู่ใส่เปิดให้ผมเบิ้งกันนะ
ก็ก็เฮ็ดไปตัวก็เฮ็ดไปตัวก็เฮ็ด
ครับครับเอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
โอ้ตายตายตาย
อ่า
โทษเด้อ
เปิดเบิ้งอยู่หน้าใดครับบ่เป็นหยังครับเอาซ่าๆก็ได้ว่าแต่แน่นอนครับ
บ่ได้นั่น อืม เออนี่เด้พอเฮ็ดไว้นี่เด้นี่
นี่บ่เอาเอาไอ
ก็เฮ็ดไปตาม
เออโอ้ตัวนี้ วิ่งบน ล่างนะครับเด้อวันที่สิบหก อันนี้เอาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าผมกับหัวก็มาพ่อคือกัน ครับเอาเป็นโค้งสุดท้ายเนาะคือว่าเลขวิ่งของเราบนล่างครับสอง วิ่งหาวิ่งเก้าเด้อ แต่ว่าบัดนี้เพิ่น ได้วงกลมไว้ตัวใดตาวงกลม มันใจเห็นว่าตางวดเนี่ยหาเจ็ดเนี่ยวงกลมเนี่ย
โย่พ่อก็ว่ามันใจแล้วตาว่ามันใจตาเนาะ
โอ้มันใจที่โอ้งวดเบางนึงกับเขาหนึ่งเก้าเนาะกับมันใจเนาะวงกลม บัดนี้ก็มีหาสี่ สี่สองสี่สองนี่ก็ว่ามันคักกันวะเนี่ย
เจ้าก็ว่ามันสิไปอยู่หั่นแล้วหมายว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เลขหาละมันสิแล่นไป
ครับครับถา
มันสิเข้าตัวใดก็ก็คือก็คือมันถือรถคันหานั่นน่ะ
ครับ
เออก็
หาหามากกับแม่นแน่นอนเลยมา
เออเออก็พิจารณาเอาแล้ว
ครับครับ เออ โอ้ยข้าเจ้าบวกมามาคำมากลางคำกลางคืนครับมาพ่อ ก็ลองมาเห็นเบิง โอ้ อันนี้เป็นงวดที่สามงวดที่สองตาเนี่ย
มันก็มีนะมาหลายงวดอยู่ดอกเออมาหลาย
โอ้เขามาเรื่อยๆเนาะ โอ
งวดอ้ยู่แต่ว่ามันถึงบ่ทันได้เฮ็ดจังซี่บ่ทันได้
ครับครับครับโอ้
เออ
โอเคโอเค ถ้า ซ่อมเบิ่งมืออื่นเนาะครับเนาะถ้าเขาเนี่ยผมสิฟ้าวมาติดตามนะครับเด้อ ซื้อตาพุธครับเนี่ย คุณตาอยู่แถวนี่แหละครับ จังว่าผมก็โว้ยเฝ้ามาหาเล่าคือกันเอามีหยังฝากบ่ตา มีหยังฝาก
เออก็
บ่
พิจารณาเบิ่งพิจารณาเอา
เออเออ เนาะขามันถือกี่จัก
คันเออคันสนใจคันมันเข้ามันหยังไปแล้วก็
ครับ กะผมสิมาติดตามให้
เออ คิดเออ
ครับเนาะกะให้เบิ่ง เอฟ ซี เบิ่ง
เออเจ้าของช่องเพิ่นก็สิมาเพิ่นฮกมาพ้อมาเห็นเฮ็ดเลขมันว่า
เออ ครับ แมนแมนผมก็ได้ยิน
แวบๆเฮ็ดเล่นไปตามภาษานี่ล่ะทางเที่ยมันก็
<laughs> สิบบันซาหาบันลือว่าซั่นเพิ่นว่าผมก็เลยนำมาเบิ่ง
มันก็เข้า ก็บ่ว่ามันสิเข้าตลอดดอกทางเที่ยมันก็หลุดอยู่
ครับก็บ่เป็นหยัง
หลุดมันก็บ่ไปไกลบ่ไกลอีกงวดว่างวดว่างวดนี่
ครับครับ อ่า ครับ
บางวดจังซี่ก็เฮิงๆก็ค่อยไปค่อยหลุดดอก
อ๋อ
คิดคิดว่าเนาะมันก็เป็นมาจังอีหลี
ครับครับ ครับเอ
แต่ว่าเลขมันมีตัวแต่ว่าเลขมันมีมันเข้าอยู่ตัวนึงจนได้ล่ะก็ยากมันบ่มาอันออกไป
อ ครับ
เออจังซี่ล่ะก็พิจารณาเอา
อ่าพิจารณาเอาเอา
อ่านเอา
เบิ่งงวดนี้แต่ว่า ผมมาเห็นนี่คือว่างวดที่สองครับ แต่ว่าถ้าถืออีกงวดหนึ่งหรือสองงวดนี่ ให้ เอฟ ซี ผู้ใดใจดีก็ ขอค่าสมุดปากกาให้เพิ่นเนาะครับเนาะอ่าเพราะว่า ผมกับหัวก็นำมาคือกันเนี่ยมากลางค่ำกลางคืนคือกัน
เอา
เอาเดี๋ยวผมสรุปให้เบิ่งเนาะตาเนาะบัดนี้เอาเจ้าหยุด
เอาสรุป
เออ
เพิ่นเบิ่งซะ
ครับ
ให้เพิ่นเบิ่งซะเจ้าก็ได้เจ้าของช่อง
ครับนี่งวด งวดนี้นะครับเลขวิ่งบนล่างของเราครับมีสอง มีห้ามีเก้าคุณตา วงกลมไว้ที่เลขห้านะครับเลขวิ่งครับ มานี้ วงกลมจับคู่แล้วจับคู่ ห้าเจ็ด ห้าสี่สองสี่ครับแต่ว่าคุณตาบอกว่าคุณตามั่นใจห้าเจ็ด กับสองสี่ครับ ครับเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวถาบ มืออื่นนี่เป็นยังไงผมก็สิริ้วมาคือกันละผมสิบ่มาคำปานนี้นะครับ อ่าโอ้ยผู้บอกเขาเจ้าก็บอกซ่าเนาะครับเนาะ เอาเจ้าเจ้าถือมา เออ เอาตาเผื่อมันคำเนาะกะ คือว่าเราผมมากวนเวลาเขาเวลาเวลากินข้าวกินน้ำเพิ่น
นะ
อ่าเอาครับครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อเอา
เออเอาเอา
ครับสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
อืม
<laughs>